Swift Style นะคะ ก็คือเป็นรถที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่ง บี บี ที สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งเป็นชุดแต่งที่พิเศษนะคะสำหรับโชว์รูมของเรานะคะ Suzuki บางบัวทองของเรานะคะ และยังไม่พอนะคะยังมีสติกเกอร์นะคะ ตกแต่งให้รอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาดำหรือจะเป็นหูกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบห้า หรือว่า สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าชอบลายแบบไหนเนาะ และคันนี้นะคะก็จะใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ไม่แพงมากนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีโครงการอยากจะออกรถนะคะ สามารถติดต่อมาหาทางศูนย์ของเราได้เลยนะคะ เรามีที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยให้คำแนะนำและปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเอกสารหรือว่าไฟแนนซ์ต่างๆนะคะ เราไปเซ็นให้ถึงที่เลยเนาะ และคันนี้นะคะยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีเบาะหนังนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้แบบไหนเนาะอ่าใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ